สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งน้ำท่วมเด้อบัดนี้ ขึ้นเร็วมากเลย เมื่อวานนี้ยังอยู่ไกลๆอยู่ที่นั่น ในไหนาอยู่ มื้อนี้ขึ้นมาท่วมถนนแล้ว โอ้ รวดเร็วรวดเร็ว รอบสองเด้นี่ รอบแรกผ่านไป แต่รอบแรกท่วมหลายกว่านี้ อันนี้รอบสอง บกลงไปแล้ว ขึ้นมาใหม่อีก โอ้ คัก บ่ได้กินดอกข้าว อันนี้เป็นทางอ้อมบ้านเลย ทางรอบบ้าน เมื่อวานนี้ยังบ่ทันได้ฮอดถนนอยู่ มื้อนี้ฮอดแล้ว ท่วมอีกต่างหาก เบิ่ง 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 คักบ่ เกือบทุกปี เห็นภาพนี้ตลอดประจำ ตายยังเขียด